แต่ว่าท่านนี่จานเล่ลูก อาจารย์จานแกจักที่นั่น คือจักที่ใจเอ้า ห้าโลแล้วแห่หกแล้ว แล้วพ่อแม่บุพการีผมอยู่ที่ไหนท่านอาจารย์ ไอ้เรื่องยูนไม่จับแต่ว่าไอ้เธอเดินทางไปทางเนื้อน้ำลูก เจอก็ได้พบกับสิ่งที่ดีมีประโยชน์ บริโภคได้ไหมอาจารย์ ถ้าบริโภคได้กูไปกัน แล้ว เธอจะได้พบสิ่งดี ในหลายๆมือเธออีกทีที่ลูก อันนี้กูเกลียดตรงนั้นนี่ นี่กับท่านอาจารย์ฮ่ามันยังไม่เปลี่ยนแปลง เธอมีปานแดงบนอ่า เตมือขวา เธอไปแสดงว่าเธอนี่ เป็นผู้มีบุญบารมีมาเกิด เจ้าจะต้องได้เป็นใหญ่เป็นโตในปลายปากหน้าอีกไม่จานี่ดวงตึงมาแล้วนี่โลกดวงตึงมาแล้ววังวังอีจนผมกับดวงกับ จันจัดกับไม้เตาตายโอ่ง ตึงตาก็กวัดอ่ากูก็จูนนะ ถ้าแต่งไงอ่าผลจริง หกตำหกจุ้งอาจารย์ ยันแต่งไงหมากก็ไม่เปกับจิบไม้ลูกก็ไม่นากันตายโอ่ง เพื่ออาจารย์เมียมันต้องทุบใจเลย เปจีจีก็ ให้เธอเดินทางไปทางเนื้อน้ำ ไปตั้งแต่วันนี้ เดินทางวันนี้ท่านอาจารย์ไปตะลุกหรือข้ามยามดีป้าหน้าทีมตึงกันแล้ว เจ้าป้าไงพ่อหนบเอาไปมั่งตายังตาไม้ก็ไม่ตีเอาไปใช้เออมาไม้เอาไปไหนกูบดเชื่อมากตัว กูลักกล้องจะจบเหยียดผม ใจติดบังมากันเหยียดแม่มูเล่นกลกเล็กเล่นตายโอ่ง ที่ไงเธอเดินทางไป ถ้าเจ็ดวันไม่ปรับได้กลับบัตรลูกนะ ครับท่านอาจารย์ไปแต่ลูกเปปลาจนามาน ผมลาก่อนกับท่านอาจารย์ใครไปกับผมเชิญทางนี้ อืมใกล้ไปก็ไปถ้าไม่ไปก็อยู่วัด พอได้หลากต่างเปล่าไปเป้า นายนู่นนุ้ยผมไหวโยก็ไม่จาน จะมาเกรงใจ เกรงใจได้โยก็ช่วยกันเลย เจ้ากันตมากิน ไอ้ผมเป็นจะมักเป็นยาไว้ยัดวัดไอ้ไรก็จริง ไอ้ไร ไอ้ไรก็จริง ไว้ ใหญ่ยาใหญ่ใหญ่ก็ โรคกูกัน ที่ว่าก็ว่า ไอ้วายที่ใหญ่นั้นนี่ เออวายที่นั้นแหละ ที่ก็ได้โรดด้วยก็เออ อันนี้ผมเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ผมสมัคร เป็น วายาวายวายกร เออสมัครอยู่เนี่ยอาจารย์มารับไม่บนี้กวนอีตาย ไม่กวนเพื่อไม่กวนเพื่อเบียร์ใจไก่ให้กลบ อักในตายโอง อันผมไม่ต้องไปอาจารย์ได้ประดัน ผมไปก่อนอาจารย์นะ แต่ว่าอาจารย์นั้นอยู่นี่ อาจารย์อยู่นี่เนี่ยเดี๋ยวปนูปนีนะอย่าพบเหมือนวัดนาตม เราไม่ใจโป้แต่หยัดมา ผมไปก่อน อาจารย์ใจลูก ผมไปเลยอาจารย์เออ ผมรู้ ผมโยวัดโยว่าไม่ใช่ดีจักจะไรปิดมังโตกบังอาจารย์อย่าจะตื้ออย่าจะว่า ถึงผมไปแล้ว ให้ใครดูแลอาจารย์ อาจารย์ต้องเข้าใจ เข้าไปใช้ เข้าไปวันนี้ไม่โดนรอบไปจนไหน อาจารย์ ไปตกไป อันก็บอกน้ำตามตื่นไปแต่ด้วย ครับ ผม ไปแล้วที่ไม่รู้ใครจะใครจะไรอาจารย์ ซึ่งโลกบุตรแต่ผมรอมาได้ไว้อาจารย์โล เออผมได้ไรมาดักตัวร่องตัวผมก็หาไว้อาจารย์ แกง ควบอะไรให้ใบจับผู้ อาจารย์เจ้าโยจึงเปล่าอย่าย้ายใจใบจับผู้ย้ายหมากผมไหว้อาจารย์ คนทุ่มเร็วๆอาจารย์จันแล้วทุกขภาพดี ผมไปก่อนอาจารย์ อ่าเดี๋ยวที่หลงดูดูเดี๋ยวที่ ครับ แค่ว่าเราเดินทางจะได้จะไม่ย้อนยังสักบาท ผมเวียงย้อนยัง ยังบางไอ้คนอื่น ผมว่าให้จะไปของอาจารย์ เอาไปตลกอย่างจ้องรอยเอามือ ขอบคุณมากอาจารย์ ผมไปขอขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง มีพล จะน่าไม่มีโคลิบัตามิน มีโรมาโตเดียอย่างนี้ให้ได้ ห้องไปก่อน อาจารย์ เอ้ไปลงไป อาจารย์บอกน้ำตาเตือนลงไปไปผมขอ ผมไม่อยากจากอาจารย์ เอ้ไปลงไป อาจารย์ ผมไม่อยากจากอาจารย์ อาจารย์ยังอยู่ผม เอ้ไปลงไปไป ไปลงไปไป ไป ไป ผมไปก่อน เนี่ยเด็กวัดเราที่พอเล่ได้ ไปล่ามาไว้ เนี่ยเก่งว่าเพื่อนคนเนี้ย ไอ้นู่นนุยฉันยอมรับ ไปล่ามาไว้โรจักที่เป็นห่วงตานาจารย์โรจักเป็นห่วงผู้รักผู้ใหญ่ ห้ามได้ปัญญาแกได้ถึงนายเตงตื้อไปไหมลูก ผมก็ต้องไปอาจารย์ ผมก็ต้องไป ผมดูกองใจลอยเหล่าโจรด้านเด็กทำปลื้มนองต้องไป อ่าถ้าเธอไปฉันนี่บอกความจริงเธอตักจริงความจริงได้ เธอที่ได้จริงลูกฉัน หา ต้นได้กับแม่ป้อมเร็วไม่ใจฉันตุบกับไม้เท้าไต่โอ่ง ปลาได้ไปเจอจันเอาคนโอ้ปลาได้ที่ไม่จันคน แล้วในปันเปลือ คือปอเตอร์ลูกได้เทง เป็นได้เกลือกับจานมา กินเหล้ากลางกลางวัดเมื่อไปเดี๋ยวเมาตายโอ่งจะนี่ ข้าก้อนตายควักไป ให้เธอมาอยู่ในวัดแล้วแหละ แต่อันนี้พออันแล้วจานกับไม่ย่านนี่บอกจะใช่เจ้าการปกครองในวัดในว่า ก็เลยวันนี้จานนี่บอกเธอลูกนายเทง เนี่ยพอตรวจมาได้ตามที่จบลูกนะ ตกลงไอ้ก้นที่มันเปรต ตีลวงเม็ด ติดเบียร์เจอปูนในวัดไปกันไอ้นู่นุย จัดไอ้ตัวเนี้ยจอมปลิ้นแล้วเร็ว เปรตจริงเปรตไอ้นู่นุยไปแต่ลูก ไปเอาเต็มตักจ้องรอยเต็มมันหามามาจ้ะ ไปแล้ว ลาแล้วลาแล้วแลแลน้องลาแล้วลาแล้วลาแลน้องอย่าได้โค้งไม่นานเต็งจะมา ลาแล้วลาแล้วลาแลน้องลาแล้วลาแล้วลาแลน้องไม่ได้โค้งไม่นานเต็งมา เออบังเออเบตา อย่าดังบังเออเบตาไม่นานบังมาแล้วบังอ่ะปล่อยไปจ้ะโอ้กูลืมไปกันแล้วกูกันนี่ <laughs> บายใจจะจามไปมัดเลือดเฮ้า ยังอยู่เลย เฮ้ บาบานี่อาจารย์นั้นได้ลูกมงเมานอนที่ไม่ก้าวตกตี ใจ ป้าต้องเสีก ตึงใส่เกยตักเต่าว่าแม่มือ ตึงกบลบเข้าไป กบลบไปตึงเดินไปในอาปากไอ้กวางแล้วใส่ไปในควันเสกลำเลยเกี่ยวไว้หนังเสียว ไอ้ ไอ้ได้เรื่องออก น้ำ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 นะยังมุน ทำไมใส่กับป่านนี้ถ้าว่าจะวันในต้มกระต้มตึงใส่แม่กุ้ง ไอ้นั่นไม่ร้อย แต่ไม่ได้ก็ปลาลังเกี้ยวก็ปวดขึ้น ต้มปลาลังเกี้ยวอาจารย์ร้อย ตั้งแต่ไม่ไป ไปเนี่ยอาจารย์ ให้ว่าอันผมกองใจอาจารย์ ก็ใจมากก็ได้กองใจคนแก่กองใจอาจารย์ ผมมีไปแล้วนู่นนู่นนู่นจมดัน ใกล้ก็ว่าไม่รู้ผมไม่ได้แต่ว่าจังหวะดินแดงจมไว้กัน ผมรู้จังหวะอาจารย์จบละร้อย จังหวะแดงเป็นการต้มเออจมบอกไว้แล้ว ได้ร้อยมาส่งตัวเช็ดลู โอ้ใจไม่มาไหวอาจารย์ เนี่ยแต่ว่าอันนี้แต่ว่าไม่กระสิบผมมาตัวแต่ว่ากูจังตั้งบอกฮะ เต่าไหนได้ไม่รู้นักเต่าเดือนได้ไหม ซึ่งผมในกองใจอาจารย์ ว่าเนี่ย ต้มรังนกแวแล้วส่องตาใบบัว หันในเข้าตาเนี่ยเด็กในวัดโรมปัญญาเมื่อไรมานู่นนุ่ย ต้มรังนกไว้ต้องเพื่อสุขภาพท่านอาจารย์นะผมเข้าใจอาจารย์นะโยมากแล้ว ต้มรังนกไว้ต้องตาผมมาเอาตาสั่งดีก็สักเดือนกินไม่หมด ตาใบบัวลูกตาใบบัว ได้มาแต่โกเต้ก็อ้าลูกรังนกไม้ได้มาแต่โกปอ รังนกไรรังนกขูดอ่า ตายโหงเลย เต็มเต็มกองโลกว่าป้าไป ผมไปไป
ทำแจ้งบททับ
ผมไม่ไปท่านอาจารย์ห้าไปจ้ะ นี่เสียงตัวท่านอาจารย์ไม่ใช่ดังนะยามตั้งเสียงเงียบๆไปน้อยๆเสียงดังตูตีตูตี อาจารย์ รับโทรศัพท์ก่อนเลยตา อืม
ลูกชายบ่เกิดเก่าอีหลีตัว โอ้ยลูกหลาลูกเทวดาของแม่
ไอ้ด้อยเสียง
ตื่นแม่ลูกคำเอ้ย
เสียงตัวซับได้ลูกเทวดาของแม่ล่ะ
มันสิบ่มีแห้งเนาะเด้มื้อแลง
ไอ้โล ฮะ จากไหนนิยม ฮะ โรงพยาบาล ปักยูนเหรอ ต่อเจ้าต้นไส้ที่หนึ่งอะโยม อ่าได้ได้โยมนะอย่าไปให้ใกล้นะป้ามาบัดจ้านนะ ไม่ต้องท่านแต่รับเองรถปอติ๊กตึงเอาเบียร์ตู้แต่เหลา อย่าไปอันโตแต่เหลาวัน เพื่อไม่ได้เตียนแต่ปอ แต่อันจะตัดกล้วยไรแกล้งไต่โอง มานี้โยมนะเครื่องเสียงปลอม อ่าเตะกวางโป้โยมนะ อ่าไม่ต้องเครื่องเสียงในวัดยังจามจรปลอมลุงเลียงปลอมโยมเออ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องงานนี้จันรับเองเต้เบิ้ลโยมนะ ตั้งปลาตุกอันตั้งแต่นัวปลาหนักเตะปลอม เต็ดเหลืองนะ อ่าต่อเจ้าจันไปรับ อืมได้อย่าติดไกลนะ อืมได้ โอ้ อ่านข้าวนุ่ม หน่วยจันมาในดาวโทรศัพท์
เชียงม้อยเครื่องม้อยนี่เครื่องม้อย
กี่เครื่องของก็เครื่อง ยังอยู่ตามเครื่องนิยมมาเลยมาไหว้วันก่อน ฮัลโหล ฮ่า แต่ไหนนะแม่มามามาโยมนะจันติดจะแล้วติดบนแล้วต่อเจ้าตีหนึ่งนะดูก็วีตอดไส้ตายเหรอ ฮ่า มาได้ไหมโยมเออ เท่าใดนะ เก้าเบิ้ล อ๋อเก้าเบิ้ลได้โยมได้จันนี่กว้าไอ้คลือ วัดด้านโตไปกันนั้น ฮะ ได้ได้ได้ดูดูไอ้คลือจันอันนะ อ่า ไม่ต้องไม่ต้องโยมจันป่ารถไปเองนะตรวจจตุกรรมกันนะ อ่าได้โยมได้ อ่าจันอันต่างนี้นะกาวเบิร์นนะ อ่า thank you โยม ถ้าปันซื้อกับ ดับเบิลยู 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 ดอท รี ดอท คอม โยมนะ อ่า โอเค thank you ไป ไม่ไป ใจแต่ไม่ไป ไปแต่ไปบอกวัดนู้กันว่าจันตัวเจ้ามีอันอยู่ว่าว่าเจ้าจันนี่ไปไปบอกไอ้จัดจีน อาจารย์โตไปบอก อืมโตบอก อ่าตัวเจ้าจันรับบุญไปแล้วมันเมื่อวานนี้เต้เบิ้ลนะก็ตดใจตัวเจ้า อ่า ข้า ว่ากิ้วต้องปันนั้น อ่าอย่ายึกยักหลายคือ เออได้ อืมตัวเจ้าจันนี่ไปมาเรียกก็บนอยู่นุกาวเบิ้ลจวดจะจุกามกันแต่กูซื้อแม่ไม้มากวัก ได้ ไปตายตัวไม่ไป ใจแต่ไม่ไปอ่ะอ๋อ ไปทำได้ ไปกับอาจารย์ไม่ได้ว่ากาวเบิ้ลแต่ผมก็สิบเปอร์เซ็นต์กาวปันไม่ได้ ให้ได้จากเปอร์เซ็นต์อ๋อไม่ยอม อันนี้เอากาดู ไปแต่ไม่ไป น้อยใจ ไป ไปแต่อาจารย์ไม่ได้ว่าก็รับบุญมาดิเก่าเบิ้ล เก่าเบิ้ลเปียดกูตู้หน้าวัดเดียวนี่มาเด็ดอ่ะ ออกตัง อ่า เฮ้ ผมไปก่อนอาจารย์ เห็นไหวไปกับจานไปซอยบุคคลที่โตมาดังไม่ใช่คนอื่นให้นู่นุยฮะ จานว่าแล้วแจ้งกุนกุนนึกว่าเคย ก็แล้วไอ้ตัวนี้เลวที่สุดชาติไอ้นุ่ยไอ้จิ๊บไม้ ไอ้ไหววัดไอ้เลวไอ้ระยำไอ้ตัวนี้ยังอยู่ในแหละบ้านเมืองไม่เจริญวัดไหนจะจิ๊บไม้วัดนั้นเออ ไอ้ยาวัดเจ้าก้อนนั้นยามันเป็นยามา เออ มกเม็ดเบียร์ปลาไอ้ตัวนี้จิ๊บไม้ไม่นานกว่าป้าแล้วตามได้ดกรุดจัดอาเดือดไอ้นุ่ยไอ้เลว จัดได้จริงอีแม่ ด่าแน่นด้วย ฮะ หอบ ดูเลยหอบเห็ดแม่มดังมันลงซี อีไปได้กูตุกกับไม้ตากูจิงกับตามาเจ็ดในในยามตายโอ้งโอ้ เราตูดมาดำมาตีมาแดงตุกบุดอย ผมมีไปแล้วไปจ้า <laughs> คนไปติงตวนสักนิดก่อน ติงตวนไร คนจากอำลา น้องนางบ้านนาของพี่แรงว่างบ่ ให้ก็ก็นาจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอยอย่าไอใจลอยก็คอยนาน อายเป็นเจ้ามือ อิ่มท้องบ่ต้องอ่านกัน ได้สบตาเป็นรางวัลบ่ขึ้นสวรรค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตลงอาบัติลงอาบัติ สาธุที่ลงติงหัวดอ พอล่วงกงแล้วหรือต้องพอนาย ว่าต้องพอละ จงทุกกายทุกใจไปลูกนะ ทุกกี่ต่อเตียมีทุกหน่วยหน้าทุกเวลา ลอยวันตาจากไปคงไม่นาน พอลอยจากพอล่วงกองตรงก้าวกุด ลอยรีบหลุดจากไปไกลสถาน อยากจะซื้อไปดูความหลังออกจากทางนิทานเวลาปานคำว่าลา ไอ้หน้าป่าจงโชคดี ว่าจงโชคดี